ครับสำหรับวันนี้นะครับ ร้านดิจิคลาสพัทลุงนะครับ จะมานำเสนอนะครับผม Power Amp Class D 4 Channel นะครับสำหรับขับกลางนะครับ เอาไว้ขับกลางนะครับ ผมตัวนี้นะ เป็นของแบรนด์ Gratia นะครับ ส่วนฝั่งสัญญาณเข้านะครับ จะมีตัวต่อสายแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับรีโมท ground นะครับ แล้วก็สัญญาณแต่ละ channel นะครับ ตั้งแต่ channel 1 ถึง 4 เลยนะครับ ฝั่งสัญญาณ Input นะครับ ก็จะมี Input 1 2 3 4 นะครับ ในหมด4 Channel แล้วก็มีปรับ gain นะครับ ปรับเบสนะครับ ปรับไอตัวฟิลเตอร์นะครับ ปรับเป็น Full Range High Pass Filter Low Pass Filter นะครับ ไปขับ sub ได้นะครับผม มีช่องปรับความถี่นะครับ แล้วก็มีสัญญาณนะครับ on กับ Protect เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะ ครับมาดูดีไซน์ภายในกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นบอร์ดสีเขียวนะครับ บอร์ดวงจรเดิมได้เลยนะครับ ตัวนี้ design in Korea นะครับนี่นะครับดูนะครับ แกนตัวภาคจ่ายไฟขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ภาคขยายนะครับ IC อย่างดีแน่นอนนะครับ ผมตัวนี้นะ Power Amp Gratia ตัวนี้นะครับ มีขนาดนะครับผมกว้าง 16 เซนนะครับ ยาว 23 เซน แล้วก็สูง 5 เซนนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่เอาไปขับดอกเสียงกลางนะครับ ผมแนะนำขับกลาง 6 นิ้วได้ 8 ดอกนะครับ 8 นิ้วถึง 8 ดอกนะครับ ตัวนี้รับรองนะครับผมแรงเสียงดีเสียงใสนะครับ ท่านใดต้องการนะครับ คุณภาพเสียงดีๆ อย่างนี้นะครับ ผมจากแบรนด์ Gratia นะครับ ผม design in Korea นะครับ ติดต่อร้านดิจิครับพัทลุงมาเลยนะครับ ผมโทร 084 862 5860 ขอบคุณครับ